มาจ้าบัดนี้ สิมา เอาของกินไปไว้สต็อกอยู่ตู้เย็นจ้า เพราะซั่วสิได้กลับมาบ้านอีกก็โดนเติบอยู่ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาน้ำแข็ง ใส่ไว้ในลังโฟมก่อนจ้า นี่ น้ำแข็งพร้อมแล้ว อันนี้ก็สิมี ตั๊กแตนที่พ่อเลี้ยงจ้า ยายเลาเอามาใส่ช่องฟรีซไว้ให้ ถ้าเอาไปทอดอยู่หม้องเฮ็ดงาน อันนี้ก็สิเป็น เห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้ ย่าง เห็ดตะไคร้จี่ แม่ว่าแม่เลากินเลาจี่เตาถ่าน อันนี้เป็นของแม่ย่า แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ กับนึ่งจ้านี่ ก็แบ่งใส่ถุงไว้กิน ถุงละคาบจ้า นี่ ใส่ลงไป ต่อไปก็สิเป็น นี่จ้า นี่สิเป็นไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกเนื้อจ้า เจ้านี้แซ่บจ้า นี่ อร่อยของขอนแก่นเลยจ้า นี่ ไส้กรอกเนื้อก็ใส่ลงไป อันนี้ก็สิเป็นไส้กรอกหมูจ้า นี่ ไส้กรอกหมู เฮ็ดใหม่ใหม่เลยจ้า เอาไว้ถ้าไปทอดกินจ้า อืม และนี่ ของโปรดของลูกเขยเพิ่น แม่เฒ่าเฮ็ดให้ลูกเขยจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อันนี้ก็หมดแล้ว นี่ก็เอาไว้ให้ยายเลากิน เพิ่นเอาไว้ให้ยายนำ น้องดาหนูสิให้อาเอา น้ำพริกกะปิตะไคร้อันนี้ไว้บ่ หนูกินบ่ อ๋อ นี่จ้า อันนี้พี่ชายไปหนองคายกับพี่สะใภ้ ก็ให้ซื้อมาให้ น้ำแจ่วฮ้อนจ้า นี่ แซ่บจ้า เข้มข้นมาก นี่ เอาไปเก็บไปกินจ้า ซื้อมาสามขวด น้ำแจ่วฮ้อนโนนสะอาดอุดรธานีจ้า เสร็จแล้ว แกะ อืม อันนี้ก็สิเป็น เนื้อหมูแดดเดียว นี่จ้า เนื้อหมูแดดเดียว คุณยายเลาเฮ็ดให้ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อวัวจ้า เนื้องัว เนื้องัวแดดเดียวจ้า นี่ อันนี้พ่อไปซื้อมาคุณยายก็เฮ็ดให้จ้า นี่จ้า โอ้ มีแต่ของอร่อยอร่อยเด้อจ้า